เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายสมเกียรติตั้งสิริอำนวย ประธานมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี พร้อมด้วยคณะกรรมการและประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมการประกอบพิธีทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิง ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยนายสมเกียรตินะคะกล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุค่ะทางมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเคลื่อนย้ายศพจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง มาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี เพื่อทำการชันสูตรนะคะ แต่ระหว่างนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ให้นำร่างทั้งหมดทั้ง 37 ร่าง รวมถึงร่างของผู้ก่อเหตุค่ะมาเก็บรักษาไว้ที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมก่อน ซึ่งทางมูลนิธิก็ได้ดำเนินการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ รวมถึงการหาโรงเย็นให้นะคะ จนถึงวันพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา และในวันนี้ค่ะทางคณะกรรมการมูลนิธิจึงมีมติ จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล โดยนิมนต์พระจากวัดโพธิวรารามจำนวน 9 รูปทำพิธีสวดอุทิศส่วนกุศล และสวดบังสกุลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีผู้มีจิตศรัทธาจากร้านเป็กโก้ ตลาดไทยอีสานได้บริจาคโรงเย็นให้กับทางมูลนิธิเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปค่ะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระ
นึกถึงดวงวิญญาณผู้วายชนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ